สวัสดีครับ เนื่องจากช่วงนี้นะฮะโควิดระบาดระลอกใหม่นะฮะ เราต้องป้องกันก่อนที่เราจะเจอนะครับผม โดยเราจะใช้นะครับแอลกอฮอล์นะครับ 75% นะครับ เครื่องพ่นไอหมอกครับ แล้วเราก็จะมาฉีดฆ่าเชื้อครับผม วิธีการใช้งานนะฮะเราเปิดสวิตช์ แล้วก็เปิดไอหมอกครับแล้วก็จะได้ไอหมอกครับ แล้วก็จะพ่นครับ วิธีการพ่นนะครับ โควิดเนี่ยจะติดอยู่ตามกำแพงนะฮะไม่พ้นมือเรา ไม่ต้องพ่นฟุ้งในอากาศนะฮะให้เราพ่นนะฮะ แค่ช่วงที่มือสัมผัสได้ ทุกคนสัมผัสได้โควิดจะอยู่ตามนั้นฮะไม่ต้องพ่นลงพื้นไม่ต้องพ่นลงขึ้นฟ้านะครับ แล้วก็จะพ่นไปเรื่อยๆครับ ใช้แอลกอฮอล์นะครับ วิธีพ่นสักพักนึงครับผม เปิดปิดก่อนนะฮะเปิด มันก็จะพ่นได้ทั่วๆห้องครับ ช่วงไหนที่เราสัมผัสนะครับผมมือเราสัมผัสเราก็จะพ่นครับ เครื่องพ่นไอหมอกเนี่ยเป็นละอองฝอยนะครับผม ขนาดเล็กโมเลกุลเล็กสามารถนะครับดักจับโควิดได้นะฮะไม่ใช่ว่าไปเอาที่ฉีดพ่นยามาพ่นกัน อันนั้นช่วยไม่ได้นะฮะอันนั้นเราแก้ไม่ได้นะครับผมแล้วก็พ่นนะฮะเน้นเลยครับ ใครจะพ่นนะฮะให้พ่นตามที่เรามือสัมผัส ไม่ต้องลงพื้นไม่ต้องฟุ้งในอากาศ เพราะว่ามันจะดีดโควิดให้เรามาหาเราได้ เพราะมันจะอยู่ตามตำแหน่งนะฮะที่เราต้องระวังคือที่สัมผัสนะครับผม ขอบคุณนะครับใครไปใช้ก็ได้นะครับขอบคุณครับ